ใครกำลังมองหาของว่างทานเล่น เคี้ยวเพลินกรุบกรอบ รสชาติกลมกล่อมนัวๆบอกเลยว่า หนังไก่กรอบ Happy Chicken ตัวนี้ตอบโจทย์ทุกผู้ทุกคนแน่นอน Happy Chicken หนังไก่ทอดกรอบ รสชาติอร่อยกลมกล่อมมาในแพ็กเกจเป็นซองกิ๊บเก๋ขนาดกำลังดี แค่ฉีกซองก็ enjoy เพลิดเพลินกับหนังไก่ Happy Chicken ได้ง่ายๆ เป็นของว่างรองท้องที่รับรองความกรอบว่ากรอบมาก เพราะว่าไม่อมน้ำมัน ไม่มีกลิ่นเหม็นหืน ถูกปากถูกใจทุกคน จะหยิบมาทานตอนทำงานก็เพลินๆ ทานตอนนั่งเล่นชิลๆ หรือทานคู่กับเมนูอื่นๆ ก็กรอบฟินเหมือนเดิม มีทั้งแบบซอง ซองละ 99 บาท ซึ่ง 1 ซองให้เยอะมาก และสำหรับใครอยากจุใจแบบจัดเต็ม ก็จัดแบบกล่องใหญ่ 12 ซอง ในราคาเพียง 1,188 บาทเท่านั้น ส่งฟรีด้วยนะจ๊ะ ใครจะซื้อไปเป็นของฝากก็ไม่น้อยหน้าใครแน่นอน จะบอกว่ามี rate ราคาสำหรับตัวแทนด้วยนะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ TikTok happychick_paprika IG happychick_paprika และก็ Line @ruy888 ได้เลยนะจ๊ะ